สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องบุญนำโชคทุกท่านทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยนะคะ ก็จะพา FC มาตามแนวทางอีกเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่ลงแนวทางไปแล้ว 3 แนวทางวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะเซียนส่องไปได้ทีดีทีเด็ดมาคุณพ่อคุณแม่ แนวทางเลขจับคู่นะคะ บน 1 หางล่าง 1 หางนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ฟัน 38 ล่างเม็ดเดียว เข้าไปที่ 38 ตรงๆค่ะ งวดนี้ได้มาแล้วนะคะเซียน2ได้มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้พิจารณาแล้ว ฟันบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวเหมือนเดิมยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเนาะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ ฝากกดแชร์ให้กำลังใจทางช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันนะคะ พูดถึงวันนี้นะคะ มีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนี้นะคะ หรือระบบเพิ่งแจ้งเตือนว่าเซียน2เพิ่งลงคลิปก็ดีนะคะ ตอนนี้เซียน2ถ่ายคลิปนะคะ เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ลงไปสำหรับชุดบนอย่างเดียวของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ทีเด็ดมากๆเลยนะคะ ต่อมาก็แนวทางของเจ๊ใหญ่ค่ะ เจ๊ใหญ่กลับมาแล้ว ฟันให้เน้นๆเลยคุณพ่อคุณแม่บอกว่างวดนี้อัดได้อัดหนักๆนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เป็นแนวทางของพ่อเซียน2ห้องค่ะ มีแต่ทีเด็ดทั้งนั้นนะคะพ่อเซียน2ห้องก็ขอฝากรัฐบาลไทยหน่อยนะคะ บอกว่าคำนวณแล้วเอาไปเสี่ยงฝันดูนะคะ ฝันดีมากนะคะ ก็เลยอยากเอาแนวทางตัวเลขนะคะ มาให้ FC ได้ลุ้นช่วยกันนะคะ แล้วก็ตัวเลขไม่เยอะเลยคุณพ่อคุณแม่แค่นนะคะ 4 หางเท่านั้น ฝากเข้าไปดูเข้าไปพิจารณาด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เห็นเนาะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็อย่างที่เกริ่นไว้ต้นคลิปนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เลขลับมีที่มาค่ะคุณพ่อคุณแม่ เป็นเลขจับคู่นะคะ เขาจะฟันมาให้เลยบน1หางล่าง1หางนะคะ แล้วงวดที่ผ่านมานะคะ โอ้ยเซียนสองจอบดูตั้งแต่งวดเมื่อกี้นะคะ เข้าจริงๆคุณพ่อคุณแม่คะเข้าไปที่38ตรงๆด้วยนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะเอามาแบ่งปันเอามานำเสนอนะคะเซียนสองก็ไม่แน่ใจว่า จะเดินต่อไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ยังไงก็ฝาก FC ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ พิจารณาดูนะคะ หรือว่า จะแคปหน้าจอนะคะดูไว้นะคะเอาไว้ลุ้นก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าถือว่าคลิปนี้นะคะเปิดตัวงวดแรกนะคะสำหรับแนวทางนี้เนาะเปิดตัวงวดแรกนะคะในช่องบุญนำโชคนะคะก็ฝาก FC พิจารณานะคะวิเคราะห์ไต่ตองนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เดี๋ยวจะส่องขออนุญาตเขียนตัวเลขสักครู่หนึ่งนะคะ ดูตัวเลขแล้วนะคะเซียนส่องจอบดูตั้งแต่งวดเมื่อกี้นะคะรู้สึกว่าตัวเลขมันไม่เยอะนะคะหางเดียวบน1หางล่าง1หางนะคะถ้าเกิดว่าเราจะกันเผื่อกันพลาดก็ไม่เสียหายนะคะรวมๆแล้วก็เป็นเลขจับคู่แค่2หางเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่าสนใจขนาดนี้จะรีรออยู่ได้อย่างไรนะคะต้องรีบเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ช่องบุญนำโชคได้รู้ได้เห็นนะคะสิให้กระทั่งอื่นเห็นบ่ได้ดีคุณพ่อคุณแม่ ที่ดีที่เด็ดนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ของเซียนสองก็ต้องรู้ก็ต้องเห็นด้วยเหมือนกันนะคะ ตั้งตามชื่อนี้เลยก็แล้วกันนะคะ เลขลับมีที่มา ประจำงวดวันที่1 ธ.ค. 67นะคะ งวดนี้พิเศษนะคะเขาเน้นนะคะเน้นล่างด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็คือ ให้เลขวิ่งมาด้วยปกติจะไม่ได้ให้มานะคะแต่งวดนี้นะคะบอกว่าถ้าใครจะเอาเม็ดเดียวนะคะจะไปเหมื่อยไปแลนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีมาให้ด้วยนะคะแสดงว่างวดนี้ความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะ โอเค เดี๋ยวดูพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเซียนส่องขอเขียนสักครู่หนึ่ง คลิปนี้นะคะยอมโดนด่าสักนิดหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะดูแนวทางตัวเลขนะคะขอฝาก สิ่งดีๆอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วเวียกแล้วให้แล้วนาแล้วนะคะผิวหน้าหมองคล้ำนะคะหน้าเข้าฝ้าหน้าเป็นกะหน้าไม่มีความสว่างไม่กระจ่างใสนะคะอยากได้ตัวช่วยดีๆกำลังมองหาครีมดีๆนะคะที่จะไปกอบกู้เอกราชไม่ใช่กอบกู้หน้าของเรานะคะตัวนี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะครีมหน้าใสที่เซียนส่องแนะนำทุกคลิปนี่แหละค่ะเพราะว่าใช้เองแล้วเห็นผล FC ที่สั่งไปใช้ซื้อไปใช้แล้วเห็นผลกันแทบทุกคนนะคะฝ้าที่รักษายากๆนะคะที่ว่าหนาที่รักษายังไงไปคลินิกหมดเป็น 3 4 5 หมื่นยังไงก็ไม่หายเอาครีมหลักร้อยของเซียนส่องไปลองใช้ดูคุณพ่อคุณแม่ราคาย่อมเยานะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อย2กระปุกขึ้นไปนะคะผลลัพธ์ชัดเจนจะเห็นได้ด้วยตัวเองเพราะว่า เราส่องกระจกทุกวันเนาะผิวหน้ามีความชุ่มชื้นเปล่งปลั่งนะคะอันนี้อันดับแรกเลยคืนแรกก็เห็นแล้วนะคะแต่ถ้าใช้ติดต่อกัน2กระปุกนะคะหน้าเราจะรู้สึกว่าสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็ฝ้าที่เคยหนาดูทรงจางลงนะคะแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากเพิ่มความมั่นใจ มีเพื่อนถามเพื่อนทักเพื่อนท้วงเดินไปร้านค้าหรือว่าตลาดนะคะมีแม่ค้าถามหน่อยทักหน่อย ตะกี้เจ้าขึ้นหนาเขาฝ่าตะกี้เจ้าขึ้นเป็นหนามองๆเจ้าไปใส่ยังมากขึ้นหนาขาวขึ้นแท้ว่าสันเอาไปเลย4กระปุกนะคะใช้ติดต่อกัน4กระปุกขึ้นไปค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาบอกเลยว่าหน้าเราจะขาวขึ้นแน่นอนอย่างน้อย2 ถึง 4ระดับเลยนะคะใครที่อยากลองนะคะตามเบอร์นี้เลยนะคะอย่าช้านะคะช้าปุ๊บสวยช้าค่ะถ้าใช้ปุ๊บนะคะใช้เร็วสวยเร็วนะคะตามเบอร์นี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเซียนสองลงให้ตรงนี้เลยเนาะ 0940292674 นะคะลองดูค่ะแล้วจะติดใจว่าสันโอ้ยคือบอกว่าดีเนาะเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะใครมีไลน์ก็ใส่เบอร์นี้เข้าไปค้นหาแล้วนะคะชื่อไลน์จะขึ้นว่าบุญนำโชค3นะคะให้ทุกท่านนะคะทักแชททิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะฝากไว้หน่อยเนาะ อ่ะดูตัวเลขกันเลยนะคะเลขลับมีที่มานะคะประจำงวดวันที่1 ธ.ค. 67นะคะ ฟันเม็ดเดียวไปที่เลข บนค่ะ80ล่างค่ะ90ค่ะ ถ้าใครอยากวิ่งอยากรูดอยากเหนื่อยอยากแลนนะคะสำหรับเลขล่างฟันไปที่เลข9แค่นี้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ แค่นๆแบบนี้นะคะชอบกันไหมถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องด้วยนะคะถ้าเซียนส่องไปได้ที่ดีที่เด็ดมากนะคะแค่นๆแบบนี้ก็จะได้รีบมานำเสนอแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบนะคะก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะเซียนส่องจะได้อักไว้ผู้เดียวนะคะอักไว้ซื้อผู้เดียวลดนะ โมเมนนะคะอักไม่ได้นะคะเพราะว่าหน้าที่ของเรานะคะงานของเราก็คือ นำเสนอหาแนวทางนะคะมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้พิจารณานะคะในทุกวันทุกงวดเนาะ นี่ ชอบไหมคะคุณพ่อคุณแม่สวยไหมคะบน80ล่าง90อุ้ยแต่ว่าเซียนส่องบอกเลยว่าดังแหงนะคะเลข8กับเลข9งวดนี้นะคะ1ธันวาคมนะคะใครบอกอะไรมาก็มีแต่ติด8ติด9ทั้งนั้นเลยนะคะด้วยความน่าจะเป็นเนาะ8ก็ทรงคือนะคะแล้วก็เลข9เนี่ย ถ้าสัญจรเมื่อไหร่นะคะมักจะมี9นะคะก็เลยมาแรงนิดนึงนะคะมาแรงแซงทางโค้งนะคะที่จริงเข้ามาแรงแต่ต่องวดแล้วแหละนะคะสำหรับเลข9เนาะยังไงก็ มาลุ้นกันนะคะเซียนส่องก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาไหมนะคะมาแรงแค่ไหนก็บางทีก็มานะคะบางทีก็ไม่มานะคะพูดอีกก็ถูกอีกว่าสั่น มันก็มีแค่2อย่างนะคะก็คือมากับไม่มาแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าหลัง4โมงเย็นของวันที่1นะคะ1ธันวาเนาะเซียนส่องจะบอกได้ทันทีว่า8จะมาจริงไหม9จะมาจริงไหมตัวเลขที่มาแรงนะคะตัวไหนมาแน่นอนนะคะก็คือหลังเลขออกคุณละคุณพ่อคุณแม่จังสีบอกได้นะ <laughs> ตอนนี้ก็หาแนวทางให้กันนะคะลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะยังไงก็ หวังนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีนะคะที่หาแนวทางอันนั้นแนวทางอันนี้มาให้ดูก็มีจุดประสงค์เดียวเลยนะคะอยากให้ทุกท่านโชคหมานนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามเซียนส่องติดตามช่องบุญนำโชคนะคะได้เฮงได้รวยนะคะได้ถูกหวยในทุกๆงวดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ว่าเนาะบางทีนะคะดวงเรานะคะดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันนะคะ ตกใจหมด <laughs> ร้านมาแล้วนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่าเลขชุดนี้น่ามาทรงคือไหมนะคะคลิปนี้จะส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ